สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโคมไฟส่องตรวจผ่าตัดชนิดล้อเลื่อนนะครับ รุ่น UQ6001-L3B นะครับ ตัวนี้ เริ่มจากส่วนฐานนะครับ ในส่วนโครงสร้างฐานเนี่ยจะเป็น ทรง 5 แฉกทำด้วยอลูมิเนียมนะครับ ทำให้มีน้ำหนักเบานะครับ เข็นเคลื่อนย้ายได้ง่าย มีล้อนะครับ 2 นิ้วนะครับจำนวน 5 ล้อนะครับ ส่วนของเสานะครับ และแขนโคมนะครับ จะทำด้วยสแตนเลสนะครับทำให้มีความแข็งแรงทนทานไม่ขึ้นสนิมนะครับ ส่วนของหัวโคมไฟนะครับ ช่วงคอตรงนี้ก็จะมีในส่วนของข้ออ่อนทำให้สามารถปรับโคมไฟได้ทุกมุมนะครับ โคมไฟตัวนี้นะครับก็จะเป็นหลอดไฟชนิด LED จำนวน 3 หลอดนะครับ เป็นหลอด LED ขนาด 3 วัตต์นะครับ ซึ่งจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 40,000 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีวิธีการทำงานก็คือ สามารถใช้ได้ 2 แบบก็คือใช้ไฟแบบปกตินะครับ แล้วก็จะมีระบบแบตเตอรี่สำรองนะครับ สามารถทำงานต่อเนื่องได้ไม่น้อยกว่า 4 ชั่วโมงนะครับ การทำงานก็คือเสียบปลั๊กนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ และปรับ dimmer นะครับ ตัวไฟนะครับก็จะ ติดทันทีพร้อมใช้งานนะครับ ก็จะมีค่าความส่องสว่างนะครับ ตั้งแต่หน้า โคมไฟถึงวัตถุที่ส่องนะครับ ถ้าในระยะโฟกัสที่ 40 เซนนะครับ ก็จะอยู่ที่ 45,000 ลักซ์นะครับ แต่ถ้าเป็นระยะ ที่ 80 เซนนะครับ ก็จะมีค่าความส่องสว่างอยู่ที่ 14,000 ลักซ์นะครับ นี่ก็คือจะเป็นค่าความส่องสว่างของแสงนะครับ ตัวโคมไฟตัวส่วนหัวนี้นะครับ ก็จะ หุ้มด้วยซิลิโคนนะครับ สามารถจับได้เลยนะครับ เพื่อปรับมุมมองของตัวโคมไฟได้อย่างสะดวกสบายนะครับ กรณีไฟฟ้าขัดข้อง เครื่องก็จะถูกตัดไปที่ระบบไฟ แบตเตอรี่ทันทีนะครับทำให้การใช้งานการผ่าตัดสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ นี่คือโคมไฟส่องตรวจผ่าตัดชนิดล้อเลื่อนรุ่น UQ6001-L3B ครับ สนใจติดต่อบริษัท ยูนิเวอร์แซล ควอลิตี้ จำกัดครับ